เอามาอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมพ่อบ้านเข้าครัว วันนี้ทำเมนูอะไรคุณพ่อ
สวัสดีครับ <laughs> มือกำใบมะกรูดอยู่ ยกมือบ่ขึ้น อันนี้กะเพรา
เอ็ดเมนูเนี่ย
ซีฟู้ดหรือสิเป็นหมูบดก็บ่รู้
<laughs> เบิ่งปุ่นนะพ่อหมูนั่นนี่นะคะ ประมาณสองกิโล ใส่กะเพรา
อืม
อันนี้ก็เครื่องปรุงเนาะ นี่ค่ะคือกะเพรากะเพราอะไร
อืม ฝาก ฝาก
กะเพรากุ้งปลาหมึก ก็ใส่หมูบดด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้คือรวนมาเรียบร้อยค่ะ ให้มันอันนั้นเรียบร้อยนี่ค่ะ
มา
ตอนใหญ่ๆเลยค่ะ
มาใบมะกรูดในมือน่ะ
กำลังกรุบๆเลย
อ๋อ
ใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนวะฮะให้เขาใส่ใบมะกรูดลงไปเปล่าวะ
อืมบอกถ่ายใบมะกรูดในมือน่ะไหม
ใช่ไหม <laughs> อืมเป็นสูตรเคล็ดลับของเพื่อนเดอร์เนี่ยใส่ใบมะกรูดกะเพรา น้ำล้างครกสุดท้ายมันบอก โอ้ยควันคือ
No need no need no need
ควันคือมาหาแม่ใช่ปะเนี่ยฮันคือตามมาควันน่ะพ่อบ้านทำกับข้าวให้กินเราจะรวนพริก
อันนี้เนื้ออะไรเนี่ยหมูอะไร
กระเทียม พริกกระเทียมใส่น้ำมันให้มันหอมๆค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่ใบกะเพราเนาะกับใบมะกรูดสักหน่อยแล้วเพิ่งก็จะใส่หมูบดลงไปค่ะกำลังได้ที่ใครมา
นี่ใบ หมูบด
ค่อยใส่เกือบเจ้ามาก็นึกว่าใครมาใส่เกือบปูไทยมาไปใส่
อืม
ยังเต็มอยู่เลยนะพ่อไม่เอาแล้วบอก
อืม
จักสิพัดหมูบดหรือว่าจักสิพัดไอ้
อืม
ซีฟู้ด
ไม่ได้กินกับหมูบด
หมูบดเต็มกระทะเลย
อืม
สงสัยพริกไม่พอนะมั้งนี่
โอ้โห
ฮะ
โหดจัดเลยเนี่ย
วะ
โหดจัดอีกแล้วเนี่ย
<laughs> พริกสองกำมือพริกแห้งสองกำมือกับไอ้พริกดิบพริกสุกหนึ่งกำสองกำพริกแห้งพ่อพ่อเลยนี่เรงกูเรงอีกแล้วนี่ไม่ออกมาลูกออกมาทำไมคะ
ออกมาไม่ออกมาเข้าไป
หนาวค่ะลูก
เข้าไปหนาว
พ่อกับแม่ทำกับข้าวอยู่ลูก
เข้าไปเข้าไปเร็ว
กำลังรวนค่ะรวนหมูอยู่ให้สุกไฟแรงๆเลยพ่อ
อืม
มันดีมันมีกระทะไอ้นี่แล้วก็มีไฟฟู่ทำกับข้าวได้สบายเลยฟู่เราเดือดจวดเลย
นั่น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 ไปไหนน่ะ เข้ามาลูกมันเย็นน้ำมูกออกนะ
สวิงอยู่ไป ไปสวิงอยู่ค่ะ โอเคสวิงอยู่ได้ไม่เดินเพ่นพ่านค่ะ จะล้มใส่กระทะลูกอันตรายลูก หม้อใหญ่อีกแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมความอร่อย วันนี้ไปวัดมาก็ทำลาบหมูไปแซ่บหลาย เพราะบ้านเข้าครัวแต่ละรอบนี่สุดยอดเลยค่ะ จัดหนักจัดเต็ม โอ้ย วิ่งเองค่ะลูกวิ่งเลยค่ะ คนน้อย สวิงเอ้าแฟง สวิงเองค่ะคนเก่งนี่คือหน้าพ่อครัวนะ ไปวัดมาก็มีแนวทำกินอีกแล้ว สวิงเลยค่ะลูกคนเก่ง เออใส่สวิงรองเท้าแล้วพี่ขิงเลยเหรอโอเคได้ได้ลูก อืม ดูบรรยากาศข้างนอกมึงดูนี่ไม่จะวิ่งตรงนี้เบิ่งเนาะแม่จะให้ดูบรรยากาศขนาดเห็นไหมเห็นไหมล้มแล้วค่ะน่ะเห็นไหม นั่นเห็นไหมล่ะ เปื้อนแล้วรองเท้าเสื้อผ้าสวยๆน่ะ ปัดออก เหมือนฝนจะตกแล้วดิ ดูสินี่ ท้องฟ้าอึมครึมแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ที่ตากผ้านะคะนี่ เนี่ยที่ตากผ้า ตากผ้าหนูทำอะไรคะลูก ไหนดูกางเกงสินะมาดูสิ เปื้อนแล้วน่ะ จับดินจับดินอะไร นี่ผักเห็นไหมนี่ผักอันนี้แม่เอาไว้กินปลาดิบ ผักอะไรใบกุดกูดเนี่ย อันนั้นเป็นซาลารี่นี่ไงผักส้มๆนี่อยู่ทางนี้หนูไปกินตรงนู้นไป ไหนผักส้มๆอยู่ตรงไหน เด็ดกินเลยอ่า เย่ผักส้มๆกินเลยค่ะอร่อยไหม นี่ผักส้มๆนี่
โอ้ยโอ้ยอย่าไปใกล้อย่าไปเก็บ
<laughs>
โอ้ย คนมาเยอะเมื่อคืนน่ะ ใจขึ้นสูงน้ำลงน้ำลายอะไรเต็มไปหมด อืม
ผักเปรี้ยวๆเหรอ
วันนั้นก็ ลาดทั่ว
ฉีดแล้วเหรอราดแล้วเหรอ
ยัง
ก่อนใครมาปุ่นอ่ะใครมาปุ่น
ยอง ว่าหนาวหวะ
รสดี
เล่นอะไรลูก โอ้ เฮ้ยกดอะไรได้แล้ว
นี่อะไร
หมดแล้วนะแป้งนัวนะ
เย็น
กระปุกใหญ่
ใส่หลายแซ่บหลาย
แค่พริกกับเขาแบบ เอาหัวลงมา เออไม่เอาเอาไปก็เอาไป
ๆมันไม่แห้งเนาะขนาดรวนแล้วนั่น
หมู
หมู น้ำมันหมูออก น้ำหมูออกไม่ใช่น้ำมันหมู
ไม่แห้งหรอก
ฮะ
แห้งหรอกหมูแช่แข็งมา
กะเพราไม่แห้งงวดนี้ น้ำมันหอย
ไม่มีน้ำตาล ไม่มีช้อนมาเลย
เอาแล้วช้อนในโคกกันเลย เฝ้าพ่อครัว
อืม
เลิศ
อืม
เยี่ยมมาสันพ่อครัวว่าเยี่ยม เร่งไฟใช่ไหมเอาแล้วไอ้ทำไมหอมไม่ใส่ใส่ทีหลังบะ ในโชว์ที่ปลาหมึกกับกุ้งดูดิ
กุ้งไว้ก่อน
ลวกเลย กุ้งตัวใหญ่ๆเลย มันมีน้ำอยู่กุ้งเขา กุ้งกับปลาหมึกกับล้างไอ้ โซดากับล้างแป้งจะไม่เป็นเมือกเมือก
แก้มเดี๋ยวมานะห้ามขโมยกินนะห้ามกินข้าวอ่ะ จะตีให้นะเห็นกะเพรามีการบอกอยากกินว่างั้นนะเผยบอกหิวข้าวอ่ะ
ใคร ใคร
คนนั้นแล้ว คนกำลังถือโทรศัพท์นะเข้ม
อืม
เฮ้ยมาอ่านกินเขาไหม
ซัดไข่ดาวไปสามฟองไปวัดซัดไข่ดาวไปสามฟองให้ลูกคนละฟอง ลูกไม่กิน
สามร้อยกิโลเมตร
เขาก็เอา
ให้กระเป๋าไปกิน
เห็นไหมก็ถึงร้อยรอนะรอนะมา
เป็นน้ำใช่ไหม
อืม
ขอจกหน่อยพี่น้อง แซ่บลวกพอดี ลวกแล้ว พอคั่วกรวยนานก็ มันจะไม่ไอ้นั่น แล้วเพิ่มไฟแล้วก็เรียบร้อยค่ะ
อ่า
ไฟแรงยังก็ สู้เลย เราคั่วมาแล้วไงสุกเรียบร้อย แค่ กูเลงกูเลงกูเลง
ไฟ
ที่ ที่ร้านอาหารเขาจะทำแบบไฟไม่ไหม้เนาะหอมๆกระทะเนาะ
ที่นี่เราทำได้แล้ว
พวกพวกพวก
That's beautiful. อ่า
อ่าปิดไฟเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
โอ้
จวดค่ะจวดโอ้โหหมึกเป็นหมึกกุ้งเป็นกุ้งค่ะ จวดเลยค่ะ อ่ามีการชิมอีกชิมรอบสุดท้าย
อืม
เลิศค่ะ
อืม
เป็นไงพ่อ
beautiful นะ
ขอตัวไปกินข้าวแล้วบัดนี้ <laughs> หิวข้าวเองกะเพราแล้วหิวข้าว
เด็ดจัดว่าเด็ด
โคลนหลายหลายพ่อครัวเอ้ยหิวนี่
เออ
อืมหมึกเป็นหมึก
อืม That's it.
ไป ยามยามค่ะพี่น้อง ไปกินข้าวกัน
ปิดไฟ โอ้ มาลูกมากินไข่ดาวนี่มา
รถผมมาด้วย
ครับ
กะเพราไก่เอ้ยกะเพรากะเพรารวมมิตรพี่น้อง
ก่อน
อื
อืม
ม
ไม่รู้อืม
เอาซ่อมไหมแม่เหรอพ่อ จานใหญ่ๆเอาไหม มาไหมเอาพ่อ เข้าปาก
ไม่เอาไข่ กินแล้ว
ตรงนี้ กุ้งหรือเอาหมู
ใหญ่ๆเหรอ
อืม
ใช่ไหม ทำเองชอบเองอร่อยเอง
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆครับ จับกินดีๆ